สวัสดีฉันสิริ พวกคุณยังจำฉันได้ไหม ฉันเจอวิดีโอที่น่าสนใจ เกี่ยวกับ map Blox Fruits เกี่ยวกับอัปเดต 20 และฉันเห็นสิ่งที่จะอัปเดต ฉันจะพาพวกคุณไปชม วิดีโอหลุดอัปเดต ก่อนอื่นขอเปลี่ยนตัว ให้น้องตั้มมาพูดแทน
ตั้มตั้มตั้มแม่มึงอ่ะ
สิริขอโทษ
เอาแล้วนะครับทุกคนเดี๋ยวพี่จะพาทุกคนไปดูไปชมคลิปนะครับทุกคนจะเป็นทางด้านคลิปหลุดพี่ไม่รู้เหมือนกันคือพี่หาแหล่งที่มามันไม่เจอนะมันน่าจะคลิปหลุดทางด้าน แอดมินหรือเปล่าไม่แน่ใจนะทุกคนน่าจะใช่นะทุกคนอันนี้คือสรุปคร่าวๆอันนี้น่าจะใช่นะทุกคนน่าจะไม่ใช่แฟนมง fan-made นี่น่าจะเป็นของจริงนะทุกคนแล้วก็ทางด้านเจ้าทะเลไฮดงไฮด้านะทุกคนไม่ใช่เจ้าทะเลดิใช่มันจะเป็นเจ้าทะเลใน map Blox Fruits นะทุกคนแล้วก็มันน่าจะเปลี่ยนใหม่หรือเปล่าไม่แน่ใจน่าจะทำโมเดลใหม่หรือเปล่าทุกคนเจ้าทะเลหรือเขาน่าจะเพิ่ม เจ้าทะเลตัวใหม่มานะทุกคนอย่างเช่นคล้ายๆใน map ไอคิงสังกะสีนะทุกคนอย่างเช่นไฮด้านะทุกคนนี่ตัวนี้จะเป็นเจ้าทะเลปกตินะทุกคน อันนี้คือเจ้าทะเลปกติก็จะเป็นแบบ ประมาณนี้นะทุกคนแล้วก็ จะมีทางด้านรูปหลุดแล้วก็ทางด้านคลิปเลยนะทุกคน รวมอยู่รวมกันเลยนะทุกคนให้แบบน่าจะเป็น Easter egg หรือเปล่าทุกคนให้เราแบบสงสัยนะทุกคนน่าจะใช่นะทุกคนเดี๋ยวพี่จะพาทุกคนไปดูนะทุกคนว่าจะเป็นทางด้านนะแบบไหนนะทุกคน เป็นยังไงกันบ้างนะทุกคนสำหรับใครที่ได้ดูคลิปไปเมื่อสักครู่นะทุกคนก็จะสังเกตเห็นทั้งสองอย่างที่มาใหม่นะทุกคนในอัปเดตหน้านะทุกคนก็จะหนึ่งเลยนะทุกคนก็จะเป็นทางด้าน เรือนะทุกคนหนึ่งก็จะเป็นทางด้านเรืออันนี้ไม่แน่ใจนะทุกคนว่ามันเป็น ทางด้านเรือให้เราซื้อแบบพวกแบบ ไอเงินม่วงหรือเงินเขียวหรือเปล่าไม่แน่ใจนะทุกคนแล้วก็หรือจะเป็นพวกเรืออีเวนต์ก็ไม่แน่ใจนะทุกคนอันนี้คือไม่แน่ใจนะคือพี่ไปหาข้อมูลมาแล้วคือมันไม่เจอข้อมูลมันมีแต่คลิปอะทุกคนมันไม่รู้นะว่ามันเป็นเรืออีเวนต์หรือเรือให้เราซื้อนะทุกคนหรือเรือแบบใหม่ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับทุกคนแล้วก็2นะทุกคนก็จะเป็นทางด้านเจ้าทะเลหรือไฮด้าทุกคนไม่แน่ใจนะทุกคนอันนี้คือย้ำนะทุกคนไม่แน่ใจนะทุกคนว่าทั้งสองอันนี้มัน เป็นเจ้าทะเลโมเดลใหม่หรือจะมีไฮด้าเพิ่มเข้ามาใหม่หรือเปล่าไม่แน่ใจเหมือนกันนะทุกคนเพราะว่าทั้งสองอย่างมัน 50-50 อะทุกคนคือแบบไอ้เหี้ยมันคือมันพูดแบบตรงๆไม่ได้นะทุกคนเพราะว่าหนึ่งเลยนะทุกคนก็จะมีทางด้านแบบFC คนที่แบบเล่นแบบคิงสังกะสีแบบนานๆแล้วพอมาเห็นแบบ Blox Fruits ก็จะบอกว่าไอ้เหี้ยเอ้ย map Blox Fruits ไอ้เหี้ยก๊อปไฮด้าเข้าไปใน map ว่ะโอ้โหก็จะพูดแบบประมาณนี้นะทุกคนว่า map Blox Fruits ก๊อปนั่นนั่นนี่นี่นะทุกคนก็ไอ้เหี้ยพูดตรงๆไม่ได้นะทุกคนอาจจะ มันไม่เรียกว่าก๊อปเหรอทุกคนมันเรียกว่าแรงบันดาลใจ <laughs> หยอกหยอกครับทุกคนหยอกหยอกครับทุกคน <laughs> มันก็เป็นแบบวันพีซแหละทุกคนอย่าไปซีเรียสนะทุกคนอย่าไปซีเรียสนะแล้วแต่ map นะทุกคน แล้วแต่คนผู้เล่นผู้พัฒนาผู้เล่นผู้พัฒนาด้วยนะทุกคนว่าจะเพิ่มอะไรเข้ามานะทุกคนแต่ที่หลักๆนะพี่ว่าน่าจะเป็นทางด้านไฮด้านะ น่าจะใช่นะทุกคนน่าจะเป็นทางด้านไฮดงไฮดรานะทุกคนเหมือนใน map อะไรนะเขาเรียกว่า map อะไรนะ map คิงสังกะสีทุกคนใช่น่าจะใช่นะทุกคนเป็นไฮดงไฮด้าเป็นน่าจะเป็นทางด้านพวกนี้นะทุกคนพี่ว่าน่าจะใช่นะเดี๋ยวให้คนดูแบบคอมเมนต์หรือแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันมาได้นะทุกคนถ้าทุกคนคิดว่ามันเหมือนอะไรนะทุกคนหรือทุกคนคิดว่าแบบ อันที่หนึ่งเหมือนมันเหมือนอะไรมันเอามาจากไหนทุกคนก็สามารถแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้นะครับทุกคน เอาละนะครับทุกคนคลิปก็จะมีเพียงประมาณนี้นะทุกคนถ้าทุกคนชอบคลิปนี้ทุกคนอย่าลืม กดไลค์กดแชร์และกด Subscribe กันด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปของพี่นะสำหรับพี่ก็ขอตัวลาเพียงเท่านี้ละครับบ๊ายบาย